สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ทางแฟนบ่สิคุยคนเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย สวยออกมาสายแหน่นิดนึงพี่น้อง ตอนนี้ท่าพ่อกำลังดูดน้ำขึ้นมาใส่นาพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเห็นคือสายยาง สายน้ำ สายตรอยโยพี่น้อง สายตรอยโยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ก็ได้ นี่คือดูดน้ำใส่นาเนาะ เดี๋ยวสิตกกล้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิหว่านกล้าพี่น้อง ยาวได้ไฮ่นี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้สั้นได้พี่น้อง พุ้นอยู่วางไกลพุ้น มื้อนี้สิตกหลายตาอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำก็หลายอยู่เนาะ สิตกรถไถหั้นแหละ สี่ห้าตาไปเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ รอเบิ่งเนาะว่าสิได้จักตาพี่น้องเอ้ย ข้าวเฮากะสอบหนึ่งพี่น้อง สิได้จักตา แม่นหยังอัน โอ้ย แมงจีซอนอยู่ไม่ได้แล้วหนู เป็นอะไรหนู หนูอยู่ หนูเป็นอะไรคะ หนูอยู่ไม่ได้คะ แมงจีซอนพี่น้อง ตัวเดียวนึงบ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย นี่ไปทางใดเลย <laughs> โยนยุกๆ เข้าไปแล้วบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย คุณ เล่นน้ำนำกันพี่น้อง เล่นน้ำนำกันพี่น้องเอ้ย เล่นน้ำได้พี่น้องเอ้ย น้ำดูดน้ำอะไร เดี๋ยวสิไปเบิ่งต้นตอของน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่แหละต้นตอของน้ำเฮาก็ได้พี่น้อง อันนี้คือต้นตอของน้ำเฮานะพี่น้องเนาะ อันนี้หนองสาเขาพี่น้อง บ่แม่นหนองสาสาวเอื้อยได้พี่น้อง หนองสาเขาเนาะ บ่แม่นหนองสาสาวเอื้อยพี่น้องเอ้ย หนองสาของแม่เฒ่าของน้าสาวเนาะ คือแบบพี่น้องกันนะพี่น้องเอ้ย ลูกพี่ลูกน้องกับพ่อแม่พี่น้อง ดูดน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย ดูดน้ำขึ้นไปตกตะกร้า หว่านกล้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ อันนี้คือสายตะโยเนาะ อันนั้นคือสายอิหยังเขาบ่รู้ดอก สายกองบ่ อันนั้นสายกองพี่น้อง หนองเขานี่น้ำหลายพี่น้อง น้ำหลายกว่าหนองสาวเอื้อยอีกพี่น้องเอ้ย หลายคักพี่น้อง นี่คือจักรซื้อปีกายนี่พี่น้อง จักรตัวนี้นะ ราคาเท่าใดวะ 2,500 หรือเปล่านะ จำไม่ได้เนาะ หนองตัวนี้นะมันมีตุลุกอยู่กลางพี่น้อง เพิ่นจกไว้อยู่กลาง มันก็เลยเลิกแน่ แถวคอกแถวนี้ก็สิบ่เลิกปานใดพี่น้อง มันอาจบ่เลิกปานใดพี่น้อง แล้วก็อยู่เทิงก็มีหนองเขาหั้นนะ แต่ข้างนี้ขึ้นไปคือหนองเขาเบิดพี่น้อง แล้วก็มีฮั้วมีหยังอ้อมคักแน่พี่น้อง ฝั่งนี้ก็คือหนองสาวเอื้อยพี่น้อง อันนี้เป็นเขตแดนเนาะ เขตแดนนาพี่น้องเอ้ย คันพายนี่เขตแดนนา อันนี้อีหยังอันนี้เหรอ อันนี้แม่นหยังอันนี้เหรอพี่น้อง อันนี้คือยู้จักรลงมาเนาะ ยู้จักรลงมา รถเข็น รถดำ รถแดง บ้านเฮาเอิ้นรถเข็นพี่น้อง รถยู้พี่น้องเอ้ย รถดำเนาะ รถเข็นบ้านสาวเอื้อยเอิ้น รถแดง อันนั้นแหละ สายกะลากขึ้นไปไฮ่นาสาวเอื้อยพุ้นละพุ้นพี่น้อง ฮอดพุ้น ฮอดเถียงนาพุ้นละพี่น้อง ตะเว็นกะสูงแล้วเด้พี่น้องพุ้น สวยเลยเนาะ เอาตะนางมาเฮ็ดหยังนี่พี่น้อง เอาตะนางมาฮอบสวนพี่น้องเอ้ย ขาดเลย อันนี้กะดูดน้ำพี่น้อง อันนี้คือรถไถเนาะ เอ้า นี่พี่น้อง นี่ ข้างล่างนี่ซะ
เออ บ่ได้ ดึงไปโลด ดึงไปเน็ต
ทางนั้นก็หาจิกแมงจีชอนแมงหยังพี่น้อง ที่อยู่ในน้ำเนาะ หากินพี่น้อง หากินหาอยู่ ไก่กาก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่เฮาว่าแล้วแม่ตัวนี้นะ มันค่อย เฮาว่าน้ำมันสิลงมาทางนี้เบิดนี่ เพื่อสิเต็มบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย จ่มทุกข์จ่มยากอิหยังลูก หือ บ่ จ่มทุกข์จ่มยากอิหยังแต่เช้าแต่เซวแท้ หือ เข้าฮั้วบ่ได้บ่ เอ้า โอ้ยเนาะ ฮ้องคือบ่มีแฮงนี่พี่น้อง งัวก็ได้ <laughs> เออ แม่ก็คือกัน <laughs> อ้าว <laughs> ใส่ๆ มันนี่ ใส่ลีนใส่อันนั้นเรียบร้อยพี่น้อง เวลาเฮาหมุน เวลาติ้วมันจั่งบ่อันนะ มันจั่งบ่ยาก สิไถเลยบ่บัดนี้ ยังบ่ ใส่ลีนใส่หยังให้เรียบร้อยพี่น้อง รถไถคันนี้บ่รู้ได้จักปีแล้ว รถไถคันนี้นะ หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย 6-7 ปีละ
6-7 ปี
6-7 ปีว่าซั่น 10 ปีฮอดแล้วบ่พ่อ 10 ปีฮอดแล้วบ่
10 ปีแหละ
10 ปีแล้ว โอ้ย ยังฮอด 10 ปี 10 ปีแล้วพี่น้อง ประมาณอีก 10 ปีพุ้นแหละ 10 ปีแล้วรถคันนี้นะ ถมคลองพี่น้อง โย่ โอ้ พวกเธอนี่ พี่น้อง งัวก็ได้ น้ำม่วนบ่ท้าว หืม น้ำจำนี้เล่นม่วนบ่ เหรอ พี่น้อง ตัวผู้ได้สองตัวนี่ เพิ่นกำลังเล่นน้ำม่วนๆ มันๆ สวยมากวนเพิ่น ผู้ทางนั้นก็ต้องน้อยต้องน้อยลงมาพี่น้อง <laughs> เป็ดเขาพี่น้องตัวนั้นนะ ตัวแล่นลงมานะ นี่คือเป็ดในเฮือนสะเอื้อยเนาะ กำลังหาบ่อนเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำหนองน่ะบ่ค่อยได้เล่นดอก มีแต่น้ำมาสูบไว้แลมาเล่นมาอันน่ะเบิดพี่น้องเอ้ย น้ำบาดาลนะ น้ำก๊อก น้ำอันนั้นนะ เพิ่นมาเล่นเบิด เฮาสูบไว้ในกะละมังในอันนะ น้ำหนองนั่นไหลลงบ่มีสิอยากลงพี่น้อง เป็ดพวกนี้ อันนี้ มาแต่ไสนี่นะเหรอ มานี่ หืม มาแต่ไสก่อนนี่นะ แล่นต้องน้อยต้องน้อย มาแต่ไสนี่ หืม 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 นี่แหละพี่น้อง ชีวิตยามแต่ละมื้อก็หยอกหมาหยอกแมวนะ มื้อนี้บ่ทันได้ขุดหนองพี่น้องเอ้ย หว่านกล้าเนาะ มื้อนี้ก็ได้ บ่ทันได้ขุดหนอง อันนี้คือป้านพี่น้อง บ่ให้น้ำมันไหลลงพู้น มันเต็มแล้วทางนั้นนะ ทางนี้ยังบ่ทันได้เต็มพี่น้อง ก็อีกนะ ไว้เนาะ ป้านไว้บ่ให้มันไหลลง แต่มันล้นทางนั้นสิบ่เต็มทางนี้พี่น้อง ว่าลาวไถลาวคาดแล้วให้ลาวอันไหลลงมาบ่ ทำมีพี่น้อง ผัดพะแนงไทยพี่น้อง ด้วยน้ำมัน น้ำมันหรือน้ำเปล่าพ่อ
น้ำเปล่า
น้ำมัน อันนี้ข้าวสนิมนะ หมากพะเนียงไทยพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้น ใบพาน <laughs> ใบพานพี่น้องเอ้ย หมากพะเนียงไทย <laughs> ไอ้อู้ว่า
ไทยโลด
หมากพะเนียงไทยโลด มาบ้านสาวเอื้อยนั่น อันนี้คือหมากพะเนียงไทยพี่น้องเอ้ย หมากพานไทย บางคนเขาบ่ฮู้พี่น้อง คันหมากพะเนียงไทยเด้อฮู้ <laughs> อันนี้คือเฮาขุดขี้ดินขึ้นพี่น้อง ขุดจากหนองนั่นแหละ มันเทิงหมากขี้หินได้ที่พี่น้อง ที่มันเป็นคุ้มเป็นคุ้มนะ เทิงหมากขี้หินนั่นแหละนั่นนะ ก็ได้หลายเติบได้พี่น้อง ขุดก็ได้ ของหลายมื้อเนาะ มื้อละเล็กมื้อละน้อยพี่น้อง ยามนี้มันฮ้อนพี่น้อง เฮ็ดคราวเดียวก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้อง นี่แหละชีวิตชาวนาก็ได้พี่น้อง ยามเช้าเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ งัวหั้นน่ะปล่อยเข้าสวนป้าพุ้นเด้อพี่น้อง อ้าว พวกหนูกำลังกินแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย พุ้น กำลังหากินมันๆ พี่น้อง พาเมียหากินพี่น้องเอ้ย เมียเพิ่นน่ะสี่โตพุ้น พาสมาหลายเมียแท้นี่ <laughs> โหดไก่ก็ได้พี่น้อง พุ้นพาเมียหากินนะพี่น้อง หรือว่าเมียพาผัวหากินบ่วะ โอเคพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้พี่น้อง รอเบิ่งคลิปหน้า สิได้ไถนาไถหุดเนาะ ไถอันตะกร้าหว่านเนาะ เบิ่งคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้พาเบิ่งดูดน้ำ เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮายามเช้าพี่น้องเอ้ย กะคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย คลิปหน้ารอเบิ่งพี่น้อง ตอนไถนา ตอนหว่านกล้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดีพี่น้อง